สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองถอดประกอบSTI กันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องปลดแมกกาซีนออกก่อนนะครับ พอปลดแมกกาซีนออกมาแล้วนะครับ ให้เลื่อนสไลด์และล็อกไว้นะครับ เพื่อจะตรวจดูว่ามีกระสุนอยู่ใน ลำกล้องหรือไม่ดูทั้งแมกกาซีนนะครับ และดูช่องกระสุนนะครับ เมื่อดูเสร็จเคลียร์เสร็จเรียบร้อย เลื่อนลำสไลด์ลงกลับคืนนะครับ และหันปากกระบอกไปทิศทางที่ปลอดภัย แล้วก็ลั่นไกครับ คราวนี้ปืนก็ safe แล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็จะมี หกเหลี่ยมนะครับ 3 ตัวด้วยกันมี1/8กับ1/16ตัวล็อก Recoil Master นะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมทั่วๆไปค้อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีผ้าขนหนูนะครับไมโครไฟเบอร์ยิ่งดี แล้วก็ ไขควงทั่วๆไปนะครับ เอาละ คราวนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มเลยนะครับ การถอดประกอบปืน STI นะครับ ก็เป็นการถอดประกอบแบบทั่วๆไปนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือ เลื่อนสไลด์กลับมานะครับ ปืนเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ง้างนกจะทำให้เลื่อนสไลด์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ท่านจะเห็นรูตรงนี้นะครับ เล็กๆนะครับ บากตรงสไลด์เนี่ยครับ เลื่อนสไลด์มาให้ ตรงกับตัวค้างสไลด์นะฮะให้บากเล็กๆ ตรงกับค้างสไลด์ ฝั่งตรงกันข้ามจะมีหมุดอยู่นะครับ ใช้หกเหลี่ยม กระทุ้งหมุดนะฮะ ใช้หกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ กระทุ้งหมุด ให้ หลุดไปทางด้านโน้นนะครับ เมื่อกระทุ้งเสร็จแล้วก็ให้หยิบตัวค้างสไลด์ออกมา ครับ เมื่อตัวค้างสไลด์ออกมาคราวนี้ ท่านก็สามารถที่จะเลื่อนสไลด์เนี่ยไปข้างหน้านะครับ ไปด้านโน้นนะครับ ไปข้างหน้า พอเลื่อนออกมาแล้วนะครับ อยากจะให้บีบสปริงนิดนึงนะครับ โอเค เลื่อนออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็ เราใช้ตัวล็อกสปริงนะฮะ โดยการดัน recoil spring ขึ้นไปให้สุด นะครับ ไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวล็อกสปริงครอบเข้าไป ตรงใต้คางเนี่ยนะครับ และผ่อนลงมา คราวนี้สปริงก็จะไม่มีแรงกด ให้หมุน เพื่อจะได้ เอาตัว recoil spring เนี่ยออกมาได้ ถ้าเอาอย่างเงี้ยมันจะออกมายากนะครับ ให้หมุนเพื่อจะได้ สไลด์มันออกมา และก็สามารถที่จะออกมาง่ายครับ คราวนี้ให้ผลักตรงเตงลงมานะครับ เพื่อจะ เอาลำกล้องออกโดยการสไลด์ไปทางด้านหน้าปากสไลด์นะครับ ลำกล้องก็ออกมาแล้วนะครับ อย่างนี้ โอเค เราก็วางลำกล้องไป คราวนี้เนี่ย เราจะเอา firing pin นะครับ เข็ม ออกโดยการดันเข็มเข้าไปและเขี่ย สลักที่ล็อกเข็มไว้นะครับ เข็มเนี่ยจะมีสปริงอยู่ข้างใน ฉะนั้นเนี่ยให้ป้องมือไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ สปริงเนี่ยมันดีดเข็มออกมา เมื่อ ดีดออกมาแล้ว ก็ดึงสลักตรงนี้ออกนะครับ จะเห็นเข็มสปริงจะพุ่งออกมาอย่างนี้นะฮะ นี่คือเข็มแทงชนวนนะครับ ข้างในนี้จะมี ตัวสปริงเข็มแทงชนวน โอเค นะครับสองตัวนี้เสียบไว้ด้วยกันฮะกันหายนะครับ โอเคนะครับ เสียบไว้อย่างนี้นะครับ คราวนี้เราก็เอาตัว ejector ออกนะครับ ejector ก็จะเป็นตุ่มตรงนี้นะฮะ ค่อยๆหมุนออกมาดึงออกมาเคลอะทีเดียว คราวนี้เราจะ เอาท่อนล่างออก ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องถอดสลักตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตรงบ่อแม็กเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยก็ง่ายๆครับ อะไรก็ได้ ที่สามารถกระทุ้งได้นะฮะ ก็ใช้ค้อนด้วยนะครับ ก็ปักลงไปแล้วก็ทุบๆมันออกมานะครับ สไลด์ก็จะออกไปสลักก็จะออกไปอีกด้านหนึ่งก็ดึงออกครับง่ายๆ นะครับ คราวนี้ก็ถอดบ่อแม็กจากด้านท้ายออกมาครับ ตัวนี้บ่อแม็กแต่งนะฮะ STI ก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วให้เลื่อนตัว main spring cover นะครับ หรือ back strap เลื่อนลงมา ค่อยๆนะครับ ในนี้นะครับมันจะมีสปริงอยู่ โอเค ตัวนี้เป็น back strap นะครับ เก็บไว้ แล้วก็แหนบสามชายก็ดึงออกมา โอเค แหนบสามชายนะครับ คราวนี้เราก็ใช้ตัว1ส่วน8นิ้วนะครับ หกเหลี่ยมไขเอาน็อต ตรงประกับด้าม ขอโทษนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยโฟกัสตรงที่จุดที่มันควรจะเป็นนะครับ ก็หมุนออกไปนะครับ ออกมาง่ายๆเนี่ยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับทำออก ตัวบนเท่านั้นนะฮะ ตัวล่างมันแค่โชว์สวยๆเท่านั้นนะครับ ก็แค่ หมุนมันออกนะครับ โอเค ใช้1ส่วน8นะครับ คราวนี้ ตรงหน้าโกร่งไกนะครับ จะใต้คางนะฮะ จะมีน็อตอยู่ใช้1ส่วน16นะฮะ หกเหลี่ยม ใส่เข้าไป ทั้งสองด้านนะครับ เพื่อจะ ทำให้การหมุนนั้นง่ายขึ้นนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วปุ๊บก็เริ่มหมุนเลยครับ บิดบิดมันออกมา โอเค เมื่อถอดได้แล้ว นะครับ ก็ ระวังห้ามหายนะฮะ เดี๋ยวหายแล้วจะยุ่งนะครับ เมื่อท่านถอดออกมาแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะดึงตัว ด้ามออกได้ แต่จะมีเขาเรียก bushing นะครับ grip bushing อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยมตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ที่หนากว่ารูกระทุ้งเข้าไป นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ตัว bushing ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ล็อก น็อต ที่ grip นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ถึงจะถอดออกได้นะฮะ กระทุ้งไปไม่ต้องแรงมากนะครับ คือเอาแค่พอประมาณนะครับ อย่าลืมนะฮะหาอะไรลองปืนไว้ด้วยนะครับ นิ่มๆ แล้วก็ค่อยๆ ยึกยักยึกยักมันออกมา การถอด ไกเนี่ยนะครับ มันจะถอดได้ก็ต่อเมื่อ เราถอดไอ้ตัวปลดแม็กออกก่อน โดยการใช้ไขควงปากแบนนะฮะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาพร้อมกับกดไปในตัวนะครับ กดและหมุนนะครับ มายากบ้างง่ายบ้างแล้วแต่ปืนนะครับ เมื่อท่านทำได้นะครับ ก็จะทำให้ไกปืนเนี่ยสามารถถอดได้ เพราะว่าตัวปลดแม็กเนี่ยจะล็อกไกปืนไม่ให้หลุดมาข้างหลังนะครับ โอเค หมุนทวนเข็มนะครับ และกดพร้อมกันนะครับ ก็สามารถที่จะดึงตัว ปลดแม็กออกได้ และก็สามารถดึงตัวไกออกมาจากด้านหลังได้เลยอย่างนี้ คราวนี้เราจะมาถอด เฟรมตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยเราจะต้องหาตัวอะไรมาล็อก ไอ้สปริง นิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะเอา safe ออกไม่งั้นมันจะดีดนะครับ ตัว ล็อก ห้ามไกเนี่ยนะครับ มันจะมีสปริงอยู่ข้างใน เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูนะครับ มันจะมีสปริงอยู่นะฮะ1911 ก็เป็นอย่างนี้นะครับ2011 ก็คล้ายๆกันนะฮะเพียงแต่ตัวเฟรมก็ต่างกันแค่นั้นเองนะครับ นี่คือตัว ห้ามไกนะครับ ตัวนี้มี 2 ด้านนะครับ เมื่อด้านหนึ่งออกด้านหนึ่งก็เอาออกง่ายนะครับ และเอาหลังอ่อนออกนะครับ เพราะว่าตัว ห้ามไกนี่มันจะมี สลักด้วย คราวนี้เรามาดู pin 2 อันนี้นะครับ อีกอันนึงเป็น hammer pin นะครับ ให้กดฝั่งตรงข้ามนะฮะออก อีกอันนึงก็จะเป็น sear กับ disconnector pin นะครับ เมื่อท่านดันตรงนี้ออกแล้วนะครับ ให้พลิกไปดูอีกด้านหนึ่ง ก็เอา pin ออก hammer นกนะครับ พร้อม strut ก็ออกมา คราวนี้เอา sear disconnector pin ออก มันก็จะทิ้งลงมาง่ายๆอย่างนี้ sear กับ disconnector ก็ออกมาเรียบร้อย นะครับ ชุดลั่นไกนี้ก็เป็นของ Cylinder and Slide นะครับ เบามากๆ โอเค นี่ก็ grip ปืนนะครับ แล้วก็บ่อแม็ก แล้วก็น็อตต่างๆ bushing main spring housing นะครับ ข้างในนี้จะมีสปริงอีกอันนึงนะฮะ มี pin อยู่ ไม่ได้เอาออกนะครับ แล้วก็มีสลักนะครับ มี ปลดแม็กไกหลังอ่อน แล้วก็นก strut นะครับ แล้วก็ sear disconnector นะครับ แล้วก็ pin ต่างๆนะครับ แล้วก็แป้นหลังนะครับของเข็มแทงชนวนนะครับ แล้วก็ ejector นะครับ สปริงล็อกไกนะครับ แล้วก็ค้างสไลด์ สปริง frame ลำกล้องและสไลด์ เนี่ยแหละครับทั้งหมด ส่วน Grip ของ STI ส่วนมากแล้วนะฮะก็สามารถที่จะเปลี่ยนกันง่ายๆนะครับอันนี้เป็นสีดำนะฮะถ้าท่านมีสีอื่นท่านก็ เปลี่ยนได้เลยนะครับมันเป็นแค่พลาสติกโพลิเมอร์ธรรมดานะครับ สมมุติท่านเปลี่ยน grip จากสีแดงมาเป็นสีดำอย่างเงี้ย ท่านก็ สมมุติเปลี่ยนละเปลี่ยน grip ละก่อนอื่นจะประกอบก็ เอา สไลด์ขึ้นมาเดี๋ยวผมทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะครับเอาสไลด์ขึ้นมานะครับเช็ดๆหน่อยลงน้ำมันนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ ตัว ejector เข้าไปก่อนนะครับรู ejector จะอยู่ด้านขวากลมๆนะฮะ จะแบ่งแยกกันง่ายๆนะครับใส่ให้ตรงนะครับ แล้วก็ใส่ firing pin อย่าลืมใส่สปริงเข้าไปด้วยนะครับ ใส่ firing แล้วก็แป้นบล็อก firing pin นะครับ ท่านต้องกด firing pin ให้สุดนะครับแล้วค่อยเสียบแป้นเข้าไปมันจะมีร่องอยู่นะครับ พอ line up เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่า firing pin เนี่ยจะโผล่ออกมาเหมือนเดิมนะครับ สไลด์เรียบร้อยคราวนี้ disconnector กับ sear นะครับ มันจะประสานกับ นกอย่างนั้นนะฮะให้ประสานกันแล้วก็เสียบพินเข้าไป นะครับ แล้วก็เอานกใส่เข้าไปแล้วก็เอาตัวสปริงค้างสไลด์ใส่เข้าไปตรงนั้นเอาหลังอ่อนเสียบเข้าไปนะครับ เช่นนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอา ล็อกไก่นะครับล็อกนกนะครับใส่ถ้าเป็น2ด้านก็ใส่จากอีกด้านหนึ่งก่อน นะครับ เพื่อไม่ให้ต้องพลิกปืนและ เข็มสลักต่างๆจะหลุดร่วงลงมานะครับเมื่อใส่แล้วให้ง้างนกแล้วก็ดัน ล็อกนกขึ้นนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็ให้ใส่เข้าไป แต่อย่าลืมนะครับท่านจะใส่ได้ก็ต่อเมื่อท่านได้กดไอ้สปริงค้างนก ลงนะครับไอ้ข้างๆขอโทษนะครับมันไม่ค่อยชัดตรงนี้นะครับข้างๆนี้นะครับ ก็หาอะไรแหลมๆเล็กๆนะฮะอย่างเช่นหกเหลี่ยมจิ๋วของผมนะครับมายันไว้แล้วก็กดปุ๊บเข้าล็อก เข้าล็อกปุ๊บก็เรียบร้อย เรียบร้อยครับคราวนี้ก็แค่บีบให้มันเข้าที่ โอเค โอเคครับ จบแล้วก็ได้แล้ว นะครับ เอาละเอาอีกนิดนึงสลักบีบเข้าที่ เรียบร้อยนะครับ ทำงานได้โอเคปกติ โอเค โอเคครับคราวนี้เราก็จะมาใส่ตัว grip กันเลย grip นะฮะก็ ก่อนอื่นเดี๋ยวเช็ค ไกก่อนครับเพิ่น นานๆได้ถอดขนาดนี้สักทีขอเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ โอเค ไกปืนขาวสะอาดนะครับใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีล็อกของมันฮะคุณใส่ผิดด้านมันก็ไม่เข้านะครับเมื่อใส่ไกเสร็จแล้วก็ใส่ ตัวปลดแม็กเข้าไปนะครับวิธีใส่ก็คือใส่ย้อนกลับนะครับ บิดไขควงตามเข็มนาฬิกานะครับพร้อมกดนะครับกดและบิด ปึ๊บ อยู่ไหมอยู่ไหม อีกทีอีกที อยู่ไหมไม่อยู่ อีกทีครับปึ๊บ เรียบร้อยเช็คเช็คเช็คมีแรงกดไหมได้เรียบร้อยคราวนี้เราก็ จับตัวเฟรมเนี่ยที่ใส่ สารพัดสิ่งเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับง้างมันออกแล้วก็โอ้โฟกัสไม่ค่อยดีเลยครับเพื่อนถ่ายคนเดียว ค่อยๆยัดมันเข้าไปตามบากล่องของเขานะครับเมื่อเสร็จแล้วให้รูมันตรงกันนะครับทั้งสองด้าน นะครับใส่ bushing เข้าไปด้านหลังนะครับแล้วก็ ไขน็อตนะครับทำเช่นนี้นะครับไขให้แน่นเลย นะฮะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดหรือว่าอะไรนะครับไขแน่นตึงๆมือก็พอครับทั้งสองด้านนะครับ ถ้าไขไม่แน่นเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหายกับตัว grip ได้นะฮะเพราะว่ามันจะ ฉีกขาดนะครับส่วนตัวนี้ก็ใส่น็อตเล็กๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้6เหลี่ยมขนาด1:16 นิ้วนะครับจิ้มเข้าไปมันทั้งสองข้าง นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ บิดพอตึงๆมือนะครับไม่ต้องบิดมากนะฮะแต่หลวมไปจะไม่ดีนะครับ ก็ อาจจะใส่ยากนิดนึงนะฮะ เพราะว่า พยายามที่จะให้มัน ได้โฟกัสแต่ก็ไม่ได้คราวนี้เรามาดูแหนบสามชายนะครับแหนบสามชายก็คือจะมี3อันนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับก็จะมี ด้านซ้ายก็ไกนะครับแล้วก็เซียแล้วก็ หลังอ่อนนะครับสามชายใส่ไปอย่างนั้นหลังอ่อนจะโค้งมานะครับใส่ให้ตรงร่องมันจะมีร่องรูอยู่นะครับ ปึ๊บใส่ไปเสร็จนะครับ ให้ตรงรูให้ตรงรูร่องปึ๊บมันจะเข้าล็อกเป๊ะ เข้าร่องเป๊ะตรงนั้นนะครับขอโทษนะฮะไม่ชัดนะครับแล้วก็ ให้ท่านหยิบ main spring housing สไลด์เข้าไปนิดเดียวนะครับ นะครับใส่เข้าไปนิดเดียวนะครับแล้วก็จัดไอตัว strut เนี่ยก้านกระทุ้งเนี่ยให้มันตรงกับ บ่อตรงกลางนะครับ ให้เลื่อนตัวนกขึ้นนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องมีแรงกดตรง main spring มากๆนะครับมันจะใส่ยาก เมื่อใส่เข้าไปแล้วเอาบ่อแม็กลองใส่ดูจาก ไม่ใช่ข้างหลังนะฮะจากข้างหน้านะครับเข้ามาฟึบอาจจะลองเช็คดูก่อนก็ได้โดยเอาไขควง เสียบเข้าไปแทนตัวสลักนะครับและลองเช็คระบบไกดูว่าใส่ถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องก็ทำใหม่ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วก็ให้ใส่สลักเข้าไป นะครับใส่สลักเข้าไปนะครับดันไปก็คงไม่ได้เราต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับพร้อมกับกดปืนลงไปหน่อยฮะท้ายปืนนะฮะใช้ค้อนยางนะครับค้อนยางไม่ใช่ค้อนเหล็กนะฮะค้อนเหล็กปืนเป็นรอยแน่นอนนะครับทุบเข้าไปคราวนี้ เราจะ เอา ลำกล้องใส่เข้าไปในสไลด์นะครับ เอาตรงเตงลงแล้วก็สวนเข้ามาทางปากกระบอกสไลด์นะครับดึงตรงเตงขึ้นใส่ recoil spring เข้าไปนะครับ พลิกมันกลับมาเอาตัวบล็อกสปริงโดยการดันนิ้วและบล็อกสปริงออกค่อยๆผ่อนออกมาผ่อนออกมาดันมาที่ตรงเตงพลิกตรงเตงขึ้น แล้วก็จับปืนนะครับสไลด์เข้าไปให้เข้าที่นะฮะ ให้เข้าที่นะครับถ้ามันไม่ค่อยเข้าที่ก็ขยับมันหน่อย เมื่อเข้าที่เสร็จแล้วก็ใส่สลัก เข้าไปตัวห้ามสไลด์ล็อกสไลด์นะครับเมื่อเข้าที่ก็ตรวจเช็คนิดนึงโอเคเรียบร้อย นี่แหละครับการถอดประกอบแบบ 100% ของ STI ครับ